นี่ห้องนอนบุ๋ม
ไปไหนครับ
เรากำลังจะไปดูที่ดิน
ที่อะไรอะคะ หลักๆป่ะ คืออะไรเหรอคะ
ที่ดินที่ซื้อไว้ไงที่บอกว่าจะสร้างบ้าน
นี่เราเดินมาจากบ้านที่นี่คือเดินมาถึงกันเลยใช่ไหม
ใช่มันห่างกันประมาณ
ซอยอยู่ตรงโน้น
ซอยหนึ่งรอบแรกที่มาดูก็คือ ยังไม่ได้เลือกว่าจะเอาที่นี่ไปดูหลายๆหลายๆจุดเนาะในหมู่บ้านครั้งแรกมาก็คือมาดู ประมาณ 4-5 ที่มั้งในหมู่บ้านนี่แหละแล้วครั้งที่สองที่มาคือเลือกแล้วก็คือเอาที่นี่แล้วก็ข้างๆมีโรงเรียนใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มอยู่ข้างๆที่
ติดเลย
คือที่นี่เลยครับแล้วก็มีทะเลสาบตรงนี้มีปลาด้วยนะ
เนี่ยพี่จุ๋ม ทะเลสาบ
ทะเลสาบ
พี่จุ๋มยังขำเลยอ่ะเห็นรอยยิ้ม
นั่นบ้านพี่สาวผมครับ
แบบ บ้านที่ดำๆสีดำน้ำตาลนั่น
สีดำอ่ะ ที่เป็นกล่องอ่ะแล้วเราก็เลยซื้อที่ติดกันนี่ถึงแล้วนี่แหละ
บ้าน
นี่คือ ที่ที่ซื้อไว้ครับก็คือสุดเนี่ยสี่เหลี่ยมที่มองเห็นเนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ติดกับใครเลย
ไม่ติดกับบ้านใครแต่ติดกับโรงเรียนค่ะ
แต่ตรงเนี้ยคือข้างหลังโรงเรียน หมายถึงว่าเดี๋ยวเขาก็จะปิดประตูหน้าต่างทั้งหมดไงบุ๋มนี่ห้องนอนบุ๋ม ทางเข้าต้องอยู่ฝั่งขวาอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
ทางเข้า
แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นลานจอดรถใช่แล้วบ้านอ่ะก็จะตั้งตรงกลางที่ คือบ้านจะเป็นตัวยูแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องครัวห้องแม่บ้าน
พี่จุ๋มต้องไปอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อคือพี่พีชจะหันหน้าบ้านมาทางนี้
เป็นตัวยู ใช่หันหน้าบ้านมาทางนี้ฮะ
แล้วก็เป็นตัวยูอย่างนี้เนาะ
ใช่ทำเป็นตัวยูใช่ครับก็น่าจะเหลือตรงกลางเยอะฮะเพราะว่าตอนที่วางแบบบ้านเนี่ย บ้านว่าจะทำ
แล้วเราเหลือตรงกลางไว้ทำไมอ่ะ
ไม่คือบ้านอ่ะ1,000 ตารางเมตรเนี่ยมันเพิ่งกินมาไม่ถึงครึ่งที่เองอะครึ่งนึงเนี่ยว่าจะทำเป็นสวน แล้วด้านหน้าก็จะมีที่วนรถ
หนูไม่ชอบสวนอ่ะต้นไม้
เป็นสนามหญ้าไง
ไม่เอาสนามหญ้า
อ้าวแล้วลำไยจะวิ่งไงคะ
นอกบ้านนะ
<laughs> แล้วตรงข้ามก็มีทะเลสาบเห็นไหม เหมือนบ้านอยู่เลยมีถนนกั้น <laughs> แล้วก็โรงเรียนนี้หารายได้เพิ่มได้เลยนะ ขายหมูปิ้ง
พี่จุ๋มเสร็จละขายหมูปิ้ง
มีแบบจำนวนแบบเป็นไกด์ได้ไหมครับจำนวนราคา
ที่ดินอย่างเดียว20 กว่าครับใช่ประมาณ24
บ้านพี่พีชคิดว่าเท่าไหร่
ก็คิดว่าขั้นต่ำน่าจะมี50บ้านก็แทนไว้1,000 ตารางเมตรนี่แหละ
ถ้ารวมที่ด้วยบ้านด้วย
ก็น่าจะมี70 บวกบวก
70 บาทเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก็จะเริ่มเคลียร์ที่ถางหญ้าเนาะย้ายต้นไม้
มีใครเข้าไหมคะถางหญ้า ถมหญ้าถมดินอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
<laughs> ก็ ตอนนี้อยู่ในขั้นกำลังหาคนออกแบบบ้านครับถ้ามีสปอนเข้าสปอนเข้าได้นะครับ <laughs> แล้วก็ข้างหน้ามีทะเลสาบหนูมาให้อาหารปลาได้เหมือนเดิม
บายบายปลาที่หมู่บ้านน่ะดิ
ฮะ
เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าบ้านพี่พีและพี่สาวว่าสวย
ไม่เราไม่สร้างทรงนี้ครับเราจะสร้างทรงนี้
อ๋อตรงนี้
ใช่จะสร้างทรงยาวๆอย่างนี้แหละ ยาวเต็มที่เลยแล้วก็มีปีกเป็นลานจอดรถกับปีก เป็นแบบห้องเก็บของห้องแม่บ้านห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้